นักเรียนหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยที่ 8 การผลิตสินค้าและบริการในหน่วยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะ คุณครูจะให้เราลองทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมเลยจุดประสงค์เห็นไหมคะ ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถที่จะพัฒนาผลิตสินค้า หรือนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ อันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาบทเรียนนะคะ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง คุณครูมีคลิปวิดีโอเพลงให้นักเรียนดูและคุณครูมีคำถามนะคะ ที่จะถามนักเรียนด้วยให้ตั้งใจดูนะคะ
ฟังพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน คำว่าพอก็สุขเกินใคร
จากวิดีโอนะคะคลิปวิดีโอที่คุณครูเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเพลงเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนเห็นอะไรบ้างลูกในนั้น เห็นอะไรคะ
ความประหยัด
เห็นอะไรเอ่ยลูก
ความประหยัด
เห็นความประหยัดใช่ไหมคะ ความประหยัดจากอะไรคะ
ความพอเพียง
ความพอเพียง การใช้ยาสีฟัน มีเพื่อนเห็นอะไรอีก
รองเท้า รองเท้า
รองเท้าใช่ไหมลูก
ไม่เลยดินสอ
รองเท้าดินสอ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องความพอเพียงที่เขาใช้ในการในครอบครัวถึงแม้จะใส่รองเท้าเก่าๆแต่ก็มีความสุขใช่ไหมคะ
การดำรงชีวิต
อันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นว่า ความประหยัดความพอเพียงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะเรียนเนื้อหากันนะคะลูกค่ะลืมถามว่าเป็นปรัชญาของใครลูกเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช่ไหมคะ
รัชกาลที่12
ถ้านักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนรู้ไหมลูกว่าเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ สามห่วงสองเงื่อนไข สามห่วงที่ว่าก็คือห่วงที่หนึ่งคืออะไรทายที่ห่วงที่หนึ่งคืออะไรคะ
พอประมาณ
พอประมาณ
มีเหตุผล
พอประมาณแปลว่าอะไรลูกแปลว่าทำไมคะ
ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไป
ไม่มากหรือ ไม่น้อยเกินไปนะคะคุณครูจะให้เราดูสถานการณ์ จำลองสถานการณ์ว่าการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะลูกนะ โจทย์บอกว่า อะไรลูก นาย A กับนาย B กำลังจะแต่งงานกันใน3 ปีข้างหน้า พวกเขาจะต้องอะไรคะซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็ออมเงินไว้จ่ายในอนาคต นักเรียนคิดว่าข้อนี้น่าจะอะไรลูกใครว่าพอประมาณใครว่าพอประมาณยกมือขึ้นค่ะต่อไปนะคะเด็กๆคุณครูจะให้เล่นเกม Family พาฝึกออกแบบได้นะคะอยากเล่นไหมลูก อยากเล่นนะคะกฎกติกา ก็คือคุณครูจะแจกบ้านให้คนกลุ่มละหนึ่งหลังให้ได้เป็นกลุ่มนะคะบ้านกลุ่มละหนึ่งหลังแล้วก็มีพื้นที่ที่ดิน หนึ่งแปลงนะคะหนึ่งแปลงอันนี้แล้วก็ อย่างนี้นะคะแล้วก็มีเงินที่คุณครูแจกไปให้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะลองสุ่มหยิบการ์ดมานะคะค่ะต่อไปนะคะเราจะเล่นเกมกันเดี๋ยวคุณครูสุ่มหยิบการ์ดขึ้นมานะถ้าเรามีเราก็จะได้คะแนนแต่ถ้าเราไม่มีเราอาจจะต้องเสียเงินให้คุณครูนะคะ การ์ดที่คุณครูหยิบมาเป็นระดับครอบครัวเขาบอกว่าน้ำขาดออกซิเจนทำให้ทำไมคะน้ำทำไม เน่าเสีย ดังนั้นจะต้องมีอะไรคะกังหันชัยพัฒนาเพื่อที่จะทำให้น้ำไม่เน่าเสียให้แต่ละกลุ่มดูว่าของตัวเองมีกังหันชัยพัฒนาหรือเปล่าคะมีไหมลูกกลุ่มนี้มีไหมกลุ่มนี้ไม่มีจะต้องเสียเงินให้คุณครู5 ลีนะคะแล้วก็คนไหนที่มีจะได้รับการพัฒนาจ่ายตังมา ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหาทั้งหมดไปแล้วนะคะแล้วคุณครูก็ให้เราเล่นเกมไปแล้วคุณครูจะให้เราออกมาสรุปรายงานหรือกิจกรรมที่นักเรียนทำนะคะแล้วว่านักเรียนได้อะไรบ้างค่ะใครจะเป็นตัวแทน ตัวแทนนะคะ
สวัสดีครับหลังจากที่ผมได้ทำ รายงานที่ครูขวัญให้ไปนะครับผมจะมาสรุปให้ทุกคนดูครับ
อันนี้นะคะเพื่อนก็ได้ทำเป็น pop-up นะคะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและสุดท้ายสุดหนูนำไปประยุกต์ใช้อะไรลูก
ถือดิถือดิ อย่าปิดกล้อง
บัญชีรายรับรายจ่าย
ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ใช้ของอย่างประหยัดครับ
ไม่เห็น
รู้จักใช้ของอย่างประหยัดมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะตบมือให้กันหน่อยค่ะ
รีบไปทำ เออ
ต่อไปนะคะคุณครูจะให้ทำแบบทดสอบหลังเรียน